สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสประจำไตรมาส 1 ปี 2023 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในกลุ่มของตัวสื่อและสิ่งพิมพ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี 4 หัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือผลประกอบการในช่วงของ quarter 1นะครับที่ผ่านมาออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แนวโน้ม quarter 2แล้วก็ภาพทั้งปี แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ ขอเริ่มที่ตัวผลการดำเนินงานในช่วงของ quarter 1ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มสื่อเนี่ยในช่วงของ quarter 1ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้าง แย่นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของปีนะครับ หลักๆเนี่ยก็เนื่องมาจากตัวเม็ดเงินโฆษณาชะลอตัวต่อเนื่องจากช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยที่มันมีเหตุการณ์ทำให้ตัวเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยหดตัวนะครับ แล้วก็ยังมีผลต่อเนื่องมาในช่วงของเดือนมกราแล้วก็กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยยังไม่กล้าใช้งบโฆษณามากนักนะครับ เพราะว่ากลัวที่จะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็ในภาพรวมนะครับในช่วง quarter 1เนี่ยกลุ่มสื่อและสิ่งพิมพ์เนี่ยรายงานกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 315 ล้านนะครับลดลง 45% year on year แล้วก็ 57% Q on Q นะครับโดยกลุ่มที่หดตัวหนักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มสื่อทีวีนะครับที่เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยหดตัวเยอะนะครับสำหรับตัวสื่อทีวีนะครับอย่างตัว BEC เนี่ยกำไรลดลง 98% year on year แล้วก็ 97% Q on Q นะครับตามมาด้วยตัว 1E นะครับกำไรลดลง 79% year on year แล้วก็ 64% Q on Q ครับก็คือหลักๆเนี่ยรายได้ค่าโฆษณาสื่อทีวีเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็รวมถึงตัวผู้ประกอบการเองก็เห็นสถานการณ์เนี่ยที่ค่อนข้างอาจจะยังดูไม่ดีนักก็เลย มีการชะลอการออกอากาศ ละครใหม่ ออกไปด้วยก็ทำให้ตัวรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ละครเนี่ยก็ลดลงไปด้วยนะครับ ส่วนตัวที่มีกำไรฟื้นตัวโดดเด่นนะครับจะเป็นตัว RS นะครับกำไรสุทธิเติบโต 67% year on year แล้วก็ฟื้นจากไตรมาสก่อนหน้าที่มีผลขาดทุนนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าหลักๆเลยเนี่ยเป็นผลมาจากที่เขารับรู้กำไรพิเศษจากการขายหุ้นเชษในช่วง IPO นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดไปดูตัวที่มีผลประกอบการปกติฟื้นตัวเด่นๆนะครับในช่วง quarter 1เนี่ยก็จะมีตัว Major แล้วก็ตัว PLANB นะครับที่ เรียกว่ากำไรเนี่ยฟื้นตัวจากฐานต่ำเมื่อปีที่แล้วนะครับจากตัวสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยที่มันคลี่คลายดีขึ้นนะครับ ก็ใน quarter 1งบปกติที่ออกมาดูดีก็จะเป็นตัว Major แล้วก็ตัว PLANB นะครับ ส่วนแนวโน้ม quarter 2นะครับก็คาดว่าสถานการณ์กลุ่มสื่อเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับจริงๆเราจะเริ่มเห็นเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงของเดือนมีนาคมแล้วนะครับแต่ว่าพอเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะเห็นเม็ดเงินโฆษณาชะลอตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นไปตาม seasonal ที่ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมีการชะลอการใช้งบในช่วงเดือนเมษายนที่มันมีวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากตัวเม็ดเงินโฆษณาที่เราคาดว่ามันจะเริ่มมีทิศทางที่มันฟื้นตัวดีขึ้นจาก quarter 1แล้วเนี่ย ผู้ประกอบการในกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะมีแผนในการจัดกิจกรรมอีเวนต์คอนเสิร์ตเพิ่มขึ้นด้วยในช่วง quarter 2ก็จะเป็นตัวเข้ามาสนับสนุนผลการดำเนินงานให้ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ รวมถึงในช่วง quarter 2ของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นช่วง high season ของภาพยนตร์จากต่างประเทศที่จะเข้ามาฉายเนี่ยจะมีหนังใหญ่ๆเข้าฉายหลายเรื่องนะครับดังนั้นเราก็คาดการณ์ครับว่าตัวกำไรในช่วงของ quarter 2กลุ่มนี้เนี่ยจะมีการฟื้นตัวดีขึ้น 11% year on year แล้วก็ 158% Q on Q นะครับ แล้วก็ตัวที่จะมีกำไรสุทธิฟื้นตัวเด่นๆเนี่ยก็จะมีตัวเป็นตัว Major แล้วก็ PLANB เหมือนเดิมนะครับ Major เนี่ยเราคาดการณ์ว่ากำไรจะฟื้นตัวจากฐานต่ำเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย 111% year on year แล้วก็ฟื้นตัวจาก quarter 1เนี่ย 295% Q on Q นะครับ อันนี้เรายังไม่รวมกรณีที่ Major เนี่ยเขามีแผนที่จะขายหุ้น M Picture นะครับให้กับทางคุณขันเงินเนี่ยมูลค่ารวมประมาณ 650 ล้าน ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่เราดูข้อมูลเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าสำหรับตัวหุ้น MPIC ที่ Major เขาถืออยู่เนี่ยเขามีการตั้งสำรองไปเกือบจะทั้งก้อนแล้ว คือต้นทุนเนี่ยแทบจะเหลือศูนย์นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการบันทึกกำไรพิเศษก้อนใหญ่ก้อนนี้เข้ามาช่วยหนุนผลประกอบการ quarter 2ให้เติบโต เด่นที่สุดในกลุ่มด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว PLANB นะครับที่เป็นผู้ประกอบการสื่อนอกบ้านเนี่ยดังนั้นเนี่ยตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานก็จะยังแข็งแรงกว่าหุ้นสื่อตัวอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันได้ประโยชน์โดยตรงจากตัวสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะครับ ส่วนภาพทั้งปีนะครับสำหรับตัวกลุ่มนี้เนี่ย จริงๆยังมีความเสี่ยงในเรื่องของตัวความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศนะครับ ที่ทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยเขายัง เริ่มกลับมาใช้งบโฆษณาก็จริง แต่ว่ายังไม่กล้าใช้งบเต็มที่นะเพราะว่าก็ยังกังวลอยู่ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำให้เขาต้องมีการหยุดใช้งบโฆษณาหรือไม่นะครับ ก็ยังเป็นปัจจัยที่เรียกว่ายังมีความไม่แน่นอน แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กล้าใช้งบโฆษณาเต็มที่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับก็ ผู้ประกอบการในกลุ่มเนี่ยเขาก็คาดหวังนะครับในส่วนของตัวเม็ดเงินโฆษณาในช่วงของครึ่งปีหลัง ที่มันจะฟื้นตัวดีขึ้นจากครึ่งปีแรกจากที่มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลใหม่เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวดีขึ้น ก็น่าจะหนุนให้ตัวเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยฟื้นตัวดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็รวมถึง ตาม seasonal แล้วเนี่ยจะมีแผนการจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตจำนวนมากในช่วงครึ่งปีหลังด้วยนะครับก็ทำให้ในภาพของตัวทั้งปีเองเนี่ยเราก็ยังคาดว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีกำไรฟื้นตัวขึ้น 27% year on year นะครับก็คือจะกลับมาเติบโตเด่นๆในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดไปดูตัวไหนที่มีกำไรฟื้นตัวเด่นที่สุดเนี่ยจะเป็นตัว RS เพราะว่าเขามีกำไรพิเศษจากการขาย หุ้นเชษเข้ามาช่วยนะครับขณะที่ตัวที่ ผลการดำเนินงานปกติเนี่ยฟื้นตัวเด่นก็จะเป็น2ตัวเดิมก็คือตัว Major แล้วก็ตัว PLANB นะครับที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากโควิด -19 คลี่คลายนะเพราะว่าเป็นตัวที่ เรียกว่า ต้องการคนที่ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับก็พอโควิดคลี่คลายเนี่ยคนก็ออกมานอกบ้านมากขึ้นนะครับก็ทำให้เห็นสื่อนอกบ้านมากขึ้นเข้าโรงหนังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใน ประเด็นสุดท้ายภาพรวมนะครับสำหรับคำแนะนำกลุ่มนี้เนี่ยเรามองเป็น neutral นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือผลการดำเนินงานเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวจริงนะครับแต่ว่าอาจจะยังมีความเสี่ยงที่ยังเป็นความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศอยู่นะครับแล้วก็หุ้นเด่นที่เราเลือกเนี่ยเราก็จะเลือกเป็น2ตัวครับที่เมื่อกี้พูดมาซ้ำไปซ้ำมาว่าจะเป็นตัวที่ผลประกอบการเด่นกว่ากลุ่มตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงภาพของทั้งปีเลยก็จะเป็นตัว PLANB แล้วก็ Major นะครับโดย PLANB เนี่ยก็เป็นสื่อนอกบ้านก็ได้ประโยชน์โดยตรงจากโควิด -19 คลี่คลายส่วน Major อาจจะมีประเด็นเฉพาะตัวหนุนเข้ามาด้วยก็คืออาจจะมีกำไรพิเศษก้อนใหญ่จากการขายหุ้น M Picture ทำให้ตัวงบเนี่ย เรียกว่าออกมาดูดีกว่าหุ้นตัวอื่นในกลุ่มสำหรับตัวปี 2023 ด้วยนะครับ สำหรับตัว PLANB เนี่ยเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 10.20 บาทนะครับแล้วก็ตัว Major เราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 19.80 บาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับตัวกลุ่มสื่อและสิ่งพิมพ์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ